สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์การเรียนมสธกันนะคะ ซึ่งประสบการณ์การเรียนมสธนะคะ ก็คือเรามาดูกันเลยนะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกค่าเทอม ค่าเทอมแพงไหม ก็ของเราเนี่ยเรียน ยี่สิบสี่ ชุดวิชาเนาะ ก็ค่าเทอมจะตกแล้วประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท ซึ่งอันนี้มันขึ้นอยู่กับวุฒิที่สมัคร ซึ่งเราใช้วุฒิมหก แล้วก็จำนวนชุดวิชามี ยี่สิบสี่ ชุดวิชาของเรานะ แต่บางคณะอาจจะมี ยี่สิบ ชุดวิชาหรือ สิบสอง ชุดวิชาก็แล้วแต่ แล้วก็สาขาเนี่ยของเราเป็นแบบ เออ เป็นสาขาเอกอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ปรับตัวกับเพื่อนยากไหม ก็สำหรับเราเราว่าการปรับตัวน่ะอาจจะยากอะไรเงี้ย ด้วยความที่ว่าเราเรียนออนไลน์อะไรเงี้ย ซึ่งการเรียนออนไลน์น่ะมันทำให้เราแบบเจอเพื่อนน้อย แล้วก็ถ้าจะเจอกันจริงๆก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเรียน อาจจะเป็นเรื่องแบบเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเหมาะสำหรับคนที่เป็น extrovert เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถามว่าสอบแบบไหน ซึ่งอันเนี้ยจะบอกว่ามันสอบแบบสอบแบบ onsite ก็ได้ สอบแบบออนไลน์ก็ได้ แล้วแต่เลยอะไรเงี้ย อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหน ซึ่งของเราอ่ะ อย่างล่าสุดอะเลือกแบบออนไลน์ แล้วก็ถามว่าเรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอ ก็เอาจริงๆตั้งแต่เรียนมาโดยส่วนมากก็เรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าตอนสอบนะเราก็สามารถเลือกได้อีกทีนึงตามที่เราพูดไปแล้วเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ